สวัสดีค่ะ พีระพันธุ์แจงแล้วคุยอะไรกันหลังถูกพาดพิง ปอโทรศัพท์หาคืนแตงโมตกเรือ พีระพันธุ์เคลียร์ปมร้อน ปอตนุภัทรโทรศัพท์หาคืนที่แตงโมตกเรือ ยันไม่เคยยุ่งเกี่ยวคดี ย้ำไม่เคยช่วยคนทำผิดทุกกรณี วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด จากกรณีที่มีข่าวพาดพิงถึงชื่อนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรมว.พลังงาน เกี่ยวกับคดีดาราสาวแตงโม ว่ามีหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาโทรศัพท์หานายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรมว.พลังงาน และมีการพูดคุยกันประมาณ สิบ นาทีนั้น นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยบทสัมภาษณ์นายพีระพันธุ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ถูกพาดพิงในคดีแตงโม ย้ำไม่เคยช่วยคนทำผิดทุกกรณี โดยนายพีระพันธุ์กล่าวประเด็นถูกพาดพิงในคดีดังกล่าวว่า เราไม่รู้ว่าใครโทรหาเราและไม่รู้ว่าแต่ละคนที่รู้จักจะเกิดเหตุอะไร ตนเป็นคนทำงานการเมืองต้องดูแลประชาชนจึงเป็นเรื่องปกติจะมีคนโทรหาตลอดเวลา ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่มีปัญหาเดือดร้อน เมื่อมีสายโทรศัพท์เข้ามาตนก็รับตลอด แต่ถ้ารับไม่ทันก็โทรกลับไปเป็นเรื่องปกติ ส่วนที่นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หรือปอ ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นตนรู้จักในฐานะเขาเป็นคนทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์และเปิดอู่ซ่อมรถ ตนเคยซื้อรถและซ่อมรถกับเขา ซึ่งในวันเกิดเหตุเขาได้เล่าให้ฟังว่า เขาไปลงเรือกับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนประสบอุบัติเหตุตกน้ำ เขาเองก็ตกใจพูดไม่ค่อยเข้าใจ ตนเลยบอกว่า ค่อยๆเล่าเรียบเรียงเหตุการณ์ พอเขาเรียบเรียงเหตุการณ์มาเสร็จ เขาถามผมว่าต้องทำอย่างไร ผมก็บอกว่าสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือ ต้องไปแจ้งตำรวจแต่เกิดในน้ำ ผมไม่รู้ว่าตำรวจน้ำหรือตำรวจท้องที่รับผิดชอบ และผมไม่ทราบว่าเป็นท้องที่ใคร ให้ไปที่สถานีตำรวจสักแห่งหนึ่งก็ได้ แล้วไปเล่าให้เขาฟัง จุดเกิดเหตุอยู่ไหน จะต้องทำอย่างไร ไปแจ้งตำรวจที่สน.อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นก็เท่านั้นไม่ได้มีอะไร นายพีระพันธุ์กล่าวนายพีระพันธุ์กล่าวว่าวันนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุและตนไม่รู้ว่าใครเป็นคนประสบอุบัติเหตุ ถึงบอกก็ไม่รู้จัก เพราะไม่รู้จักดาราเลย และหลังจากนั้นตนก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้อีกเลย คดีความเขาเป็นอะไรเราก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว ไม่เคยไปให้คำแนะนำทางกฎหมาย หรือว่าไปช่วยเหลืออะไรเลย เมื่อถามว่าหลังจากนั้นนายปอเคยมาพบหรือโทรมาคุยอีกหรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่าไม่เคยมาพบตน แต่โทรศัพท์ก็เคย เพราะเราเอารถไปซ่อมไม่ได้ติดต่อกันประจำ ก่อนที่เขาจะเกิดเหตุเป็นข่าวขึ้นมา เขาก็เป็นคนทำธุรกิจที่เรารู้จักธรรมดา ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา เชื่อว่าวันนั้นเขาคงไม่ได้โทรหาตนคนเดียวหรอก แต่ทำไมต้องเอาตนอ้างขึ้นมา ความจริงการทำคดีแบบนี้ถ้าเป็นตนประเด็นหลักอยู่ที่ใครกระทำความผิดจริงหรือไม่ ใครเกี่ยวข้องบ้างที่ช่วยเหลือ ดูการกระทำของคนไม่ใช่ว่าโทรศัพท์หาใคร ยืนยันตนไม่เคยช่วย ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด ถามว่าตนจะไปเกี่ยวอะไรกับเขา ทำไมตนต้องเอาหน้าที่การงานไปเกี่ยวกับเขา เมื่อถามว่าหลายคนมองว่ามีเส้นสาย นายพีระพันธุ์กล่าวว่าไม่ใช่ตนแน่นอน เป็นเรื่องคนอื่น ตนเกิดเรื่องก็ไม่เคยใช้ตำแหน่งหน้าที่ ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก อย่าว่าแต่กรณีนี้ กรณีอื่นๆ ตนก็ไม่เคยเข้าไปช่วยเลย เมื่อถามว่ามองคดีนี้อย่างไร นายพีระพันธุ์กล่าวว่าอยู่ที่ตำรวจและคนที่รวบรวมหลักฐาน คดีอย่างนี้ต้องมุ่งเน้นประเด็นหลัก ว่าอยู่ตรงไหนต้องทำคดีด้วยความเงียบ ไม่โฉงฉางมากเกินไป ขอบคุณข่าวสดค่ะ